มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะกับเรื่องราวของ Google ค่ะ สิ้นปีแบบนี้นะคะมีการเปิดเผยรายชื่อคนดังที่ถูก search มากที่สุดในเกาหลีจะเป็นใครบ้างไปติดตามค่ะ
순수한 퓨어 한 병 속엔
ตอนนี้ก็ทยอยเปิดเผยออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับการจัดอันดับของ
LG 유산 균
Google ค่ะเกี่ยวกับสถิติคนดังในวงการต่างๆ ที่ได้รับการ search ชื่อสูงสุดในรอบปีนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ย Google ก็ได้เผยรายชื่อคนดังแดนกิมจิ ที่ได้รับการ search ชื่อออกมาแล้วค่ะ อันดับที่1นะคะเป็นของคิมยุนอาค่ะนักไอซ์สเก็ตสาวชื่อดังแห่งเกาหลีใต้ ที่เป็นนักกีฬาขวัญใจของชาวเกาหลีจนมีผลงานในวงการบันเทิงมากมายค่ะ ส่วนอันดับที่2นะคะเป็นของฮยอนอานั่นเองนักร้องสาวสุดเซ็กซี่แห่งวง 4 Minute ที่ผลงานเดี่ยวของเธอก็โดดเด่นไม่แพ้กันค่ะ ส่วนอันดับที่3นะคะเป็นของยูฮยอนจินค่ะนักกีฬาเบสบอลนะคะชื่อดังของเกาหลี ที่ตอนนี้ก็ได้เล่นในทีมลอสแองเจลิสดอ d เจอร์สของอเมริกาด้วยค่ะ ส่วนอันดับที่4นะคะเป็นของฮโยซองค่ะนักร้องสาวจากวง Secret อันดับที่ 5 ไม่เหมือนกับใครเลยนะคะ เพราะตกเป็นของยูบยองอึนนักธุรกิจที่เป็นเจ้าของบริษัทที่ดำเนินการเรือเฟอร์รี่เซวอนนะคะที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมเรือร่มนั่นเองขออภัยค่ะ ถูกออกหมายจับนะคะ เนื่องจากหลบหนีคดี จนต่อมาตำรวจได้พบว่าเจ้าตัวได้เสียชีวิตแล้วค่ะ อันดับที่ 6 นะคะ เป็นนักร้องสายแบ๊วไอยูอันดับที่ 7 เป็นของวงเกิร์ลกรุ๊ปมาแรงแห่งปีอย่าง Girls Day ค่ะ อันดับที่ 8 ตกเป็นของชินเฮซอนนะคะ นักร้องชื่อดังของเกาหลีที่เพิ่งเสียชีวิตอย่างกระทันหันเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนอันดับที่ 9 กับเป็นของวงบอยแบนด์นะคะ ชื่อดังอย่าง EXO ค่ะ และอันดับที่ 10 เป็นของสาวนักแสดง และก็นางแบบสาวสุดเซ็กซี่อย่างคลาร่านั่นเองค่ะ
순수한 퓨어 한 병 속에
เรียกได้ว่าเหมาะสมทุกอันดับเลยนะครับ โดยเฉพาะอันดับที่
ค่ะ
10 เนี่ย
ฉันว่าแล้วค่ะ
ไม่ใช่จะพูดให้ฟังไงว่าคือก่อนหน้านี้สักประมาณแบบเดือน
อ๋อยังไง
2 เดือนที่ผ่านมาก็มีการจัดอันดับแบบว่าคนที่หน้าตาดีที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยืเธอก็ติดอันดับต้นๆเลยอันดับที่ 2 ใช่ไหมรู้สึกว่าเป็นอันดับที่2
ค่ะ อ ม สองใช่ไหมเออ ค่ะ
ครับก็เลยมีคนติดตามเธอเยอะมาก เชื่อว่าพี่ๆในห้องนี้ก็ติดตามกันเยอะเหมือนกัน
<laughs>
นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรากลับมาครับ Inside เราเอาครับ